สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ 3 ทุ่มแล้วนะครับ 3 ทุ่มแล้ว เมื่อกี้ลุงช่างก็มาดูงานนะ มาดูงาน มาอ่านงานนะ พรุ่งนี้ว่าจะทำอะไรต่อนะครับ นี่ตรงนี้นะ ตรงไอ้ตั้งเสาที่ตั้งนะครับ ห้องของมนโอมนะครับ ห้องมนโอม มืดตึ๊บ ดูบรรยากาศนะ สดนะ ป้าไลฟ์สดอยู่ที่ช็อป ป้าไลฟ์ขึ้นไลฟ์นะครับ นะ ช็อปอยู่นู่น เปิดไฟอยู่นะครับเนี่ย บรรยากาศร้อนนะ วันนี้ร้อนมากเลยวันนี้ ร้อนสุดๆ ร้อนสุดๆ โอ้ มืดตึ๊บนะครับ ช่วงนี้ ดูความเรียบร้อยหน่อยนะครับ ดูความเรียบร้อยยามค่ำคืนนะฮะ กี้ก็มีเด็กแว้นนะครับ เด็กแว้น แว้นมอไซค์แล้วก็ร้องลั่นเลยนะครับ ขี่ผ่านด้านหน้าลานปู่นะครับ น่าจะเมานะ ดูท่าแล้ว โอ้ ขึ้นคู่นะ ขึ้นคู่นะ อ๋อ นึกว่าขึ้นคู่ ป้าเข้าไปแล้ว ป้าไปแล้วนะ ตอนนี้ลุงขึ้นนะฮะ นี่เห็นลุงอยู่นะ เห็นไหมแบบ มันจะหัว มนโอมนะ มนโอมเขาขึ้นนะครับ หลังจากป้าแตนลง อัปเดตนะ มาอัปเดตบรรยากาศกลางดึกนะฮะ สดๆ เรียวๆ เดี๋ยวนี้จะเดินไปท้ายสวนด้วยนะ เดินไปท้ายสวนด้วย ดูนี่ ตรวจความเรียบร้อยนะฮะ ยามค่ำคืนก็สวยงามนะครับ ของปู่ บรรยากาศสดๆ ก็เรียบร้อยนะ เด็กแว้นก็ผ่านไปละ เด็กแว้น สวยงามนะครับยามค่ำคืน วังปู่ปาริจิตนาคราชยินดีต้อนรับ FC นักท่องเที่ยวนะครับ FC แฟนคลับนักท่องเที่ยวทุกๆท่านนะครับ เราเดินไปดูท้ายสวนกันบ้างนะ เปิดแฟลชนะ โอ้ ขาวเลยนะถ้าเปิดแฟลช ลุงช่างไลฟ์สดนะลุงช่าง ที่ช็อป เมื่อกี้นึกว่าขึ้นคู่ ได้ยินเสียงป้าเดินไปละ ว่าน่าจะขึ้นคนหนึ่ง เราไปดูลุงช่างแวบๆเลยนะ ดูลุงช่างแวบๆนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะผมฝากกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe นะครับ ดูบรรยากาศนะครับรอบๆวังปู่ รถใครมา รถใครมา ผมมีรถวิ่งเข้ามานะฮะ อ๋อรถแอดชัยนะฮะรถแอดชัย ว่ารถใครมานะครับ ชัยชัย Channel ชัยชัย Channel นะครับก็ เข้ามานะแอบส่องลุงช่างนะฮะแอบส่องลุงช่างนะฮะ แอบส่องลุงช่าง นะเดินดูบรรยากาศนะ ว่ารถใครมานะครับชัยชัย Channel โอ้อากาศร้อนมากนะครับเดี๋ยวลงคลิปนี้เสร็จเองก็จะอาบน้ำพักผ่อนนะครับ สุดท้ายละ ชัยชัย Channel อ๋อพี่ชัยน่าจะมานอนนี่นะ น่าจะมานอนบ้าน ที่นี่ อ๋อมาส่ง น่าจะมาส่งพี่ร้อมนะฮะนึกว่ามานอนนี่ ส่งแอดรอมนะ น่าจะไปตลาดมา สำหรับชัยชัย Channel อ๋อพักผ่อนนะพักผ่อนกัน มีลุยงาน ชัยชัย Channel ภูผาชัย โอ้ หลายชื่อมากครับช่อง บรรยากาศยามค่ำคืน ที่วังปู่นะครับ โคกหนองนาจำปาดง ยามค่ำมืดนะ ยามค่ำมืด สดๆ เรียวๆ นะฮะ โอ้ ชิดก็ไลฟ์สดอยู่นะ ชิดนะ ชิดนะ ไอ้บ่าวบ้านนา บ่าวบ้านนา บ่าวบ้านนาก็ไลฟ์สดอยู่ โอ้ ไอ้เสือก็ยังไม่นอนนะฮะ เสือนะ ไม่นอนเหรอพี่ ดูบรรยากาศสุดท้ายนะครับ ก่อนเข้านอน เสือก็พักผ่อนนะ พักผ่อน มีแมวนะ ใช่มีบุญไหมเนี่ย ใช่ มีบุญ เอ้า พี่นุวัฒน์มาเหรอ
เขาไปกรุงเทพ เขาจอดรถไว้
อ๋อ เอารถพี่เสือไปไหน
อาบน้ำ
ไม่ รถ
รถอยู่อู่
อ๋อ เข้าศูนย์เหรอ นี่บรรยากาศนะฮะ บรรยากาศช่วงเย็นนะฮะ ช่วงค่ำแล้วแหละ ดึกแล้วแหละ ก็ตรวจความเรียบร้อยนะฮะ เสือ โอเคนะครับ คลิปนี้ประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม หลายกันหลายช่องนะ ไม่ว่าจะเป็นป้าแตนนะเพิ่งลง บ่าวบ้านนาก็กำลังคุยอยู่นะเนี่ย แล้วก็มีลุงนะฮะ โมโนมกำลังขึ้น หรือว่ากำลังเตรียมขึ้นนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ